โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราเจอในในส่วนของการสมัคร WordPress โดยใช้ตัวของอีเมล หรือว่าสมัครแบบ manual นะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันล่ะนะครับผม ไปที่เดิมครับ get started นะครับผม เราจะมาสมัครโดยในกรณีที่เรามีอีเมลของ Google อยู่แล้ว หรือว่า Gmail อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งในกรณีเนี้ยเนี่ยคือตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องทำยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราต้องล็อกอินในส่วนของ Gmail ให้เสร็จก่อนนะครับ พอเราล็อกอิน Gmail เสร็จปุ๊บ ก็เข้าเว็บไซต์ของ WordPress นะครับผม พอเราเข้าเว็บไซต์ WordPress ปุ๊บ ก็มาที่นะครับ มาที่ get start นะครับ get started นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บจากนั้นทำไงนะครับนะครับ continue with Google นะครับ continue with Google ก็คือสมัครโดยใช้ตัวของอีเมลของ Google เลย ในที่นี้ก็คือเป็น Gmail นั่นเองนะครับ กดเลยครับปุ๊บ นี่พอเรากดปุ๊บนะมันจะขึ้นให้เราเลือก Account นะครับณตอนนี้ก็คือเป็น Account ผมอยู่แล้ว กดเลือกเลยครับปุ๊บอ่ามาละสุดท้ายปุ๊บพอเราเลือกเสร็จปุ๊บมันก็เข้าหน้านี้ หน้านี้คืออะไรเลยอีกล่ะ หน้านี้คือในส่วนของให้เราเลือกโดเมนนะครับ ก็คือชื่อ ยู อาร์ แอล ในกรณีที่เรามี ยู อาร์ แอล อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีทีล่ะทำยังไง ให้มาเราเลือกตรงนี้ครับ choose my domain later นะครับผมอ่าปุ๊บกดเลยครับพอกดเลือกปุ๊บนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าต่างอะไร หน้าต่างว่า WordPress มีให้เลือกสอง สองแบบนะครับผม แบบแรกคือไม่จ่ายตังค์นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือจ่ายตังค์นะครับผม จ่ายตังค์ในกรณีคือยังไง ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ คลิปที่แล้วผมพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ บาทตรงเนี้ยก็คือต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะครับ แล้วเวลาจ่ายเขาอาจจะให้จ่ายเป็นต่อปีก็ได้ ก็คือเอา ห้าร้อยยี่สิบคูณสิบสอง ไปนะครับ หรือว่าอาจจะมีให้จ่ายเป็นต่อเดือนก็ได้ก็มีนะครับ ส่วนเรื่องความแตกต่างตรงเนี้ยผมกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมขออนุญาตข้ามเลยละกันนะครับ เอามาเข้าสู่ในกระบวนการในการสร้างเลยนะครับ ผมก็มาที่ start with free นะครับ เราเน้นไม่จ่ายตังค์ครับ กดปึ้งเลยครับ เรากดปุ๊บก็รอนิดนึงครับ อ่า นะครับ พอเรากดปุ๊บก็เข้าสู่หน้านี้แล้วครับ หน้านี้มันกำลังจะบอกอะไร มันกำลังจะบอกว่าตอนนี้เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คือเป็นในส่วนของการสมัครโดยใช้ Gmail นะครับผม ไงก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเรามาดูกันใหม่ครับ สวัสดีครับ